สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสมบอย Channel นะครับและอยู่กับผมสมบอยเช่นเคยนะครับแม่เป็นไงกันบ้างครับไม่เจอกันหลายวันเลยนะครับพี่สมบอยนะครับก็หยุดไปพักฟื้นพลังมานะฮะแหมตอนนี้เรียกได้ว่าพลังพร้อมเต็มเปี่ยมแล้วในการจะทำคลิปให้น้องๆดูกันนะครับแหมนะฮะแล้วด้านนู้นครับเป็นไงครับเนี่ยเหมือนใครมาใส่หมวกนะครับดูเหมือนจะเป็นพี่คอสตูมแมนหรือเปล่าครับมาใส่หมวกทำอะไรอยู่เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์เขาหน่อยดีกว่านะครับสวัสดีครับพี่คอสตูมแมนกำลังทำอะไรอยู่ครับ อ้าวสวัสดีครับพี่สมบอยคือตอนนี้ครับผมกำลังจะฝึกพวกเพื่อนๆผมหน่อยครับเพื่อนๆผมพวกนี้ตอนนี้ก็เรตติ้งไม่ค่อยดีเลยครับเพราะว่าพลังต่อสู้น้อยครับโอ้โหดูน่าสนใจจังเลยนะครับแล้วทำไมต้องแต่งตัวแบบนี้ด้วยครับพี่คอสตูมแมนอ๋อเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาฝึกลูกเสือให้กับเพื่อนๆผมครับลูกเสือครับโอ้โหฟังดูน่าสนใจนะครับฝึกลูกเสือนะครับเอาละพวกนายถ้าพวกนายอยากจะมีเรตติ้งที่ดีขึ้นเหมือนฉันเนี่ยพวกนายก็ควรจะฝึกร่างกายตัวเองให้แข็งแกร่งขึ้นเข้าใจแล้วครับให้ผมฝึกอะไรบ้างครับก่อนอื่นเนี่ยนายต้องรู้จักการฝึกขั้นพื้นฐานการฝึกขั้นพื้นฐานก็คือการฝึกลูกเสือพวกนายจงไปเปลี่ยนชุดลูกเสือมาเดี๋ยวนี้ เออแล้วจะให้พวกผมเอาชุดจากไหนอะครับ ไม่ต้องห่วงฉันเตรียมชุดมาให้พวกนายแล้วนี่ไง โอ้โหนะครับนี่คือชุดลูกเสือที่พี่คอสตูมแมนนะครับเตรียมมาให้กับเพื่อนๆนะครับก็คือจะเอาชุดจากวูดดี้ใช่ไหมครับเนี่ย ใช่แล้วพวกนายเนี่ยไปจัดการไอ้เจ้าพวกวูดดี้พวกนี้ซะแล้วนายก็ยึดชุดมันมาเลยไปเริ่มเลย โอ้ไปแล้วครับตอนนี้นะครับทางเพื่อนๆเหล่า Trevor Henderson นะครับก็พยายามไปจัดการวูดดี้นะครับเพื่อที่จะไปเอาชุดลูกเสือมาจากวูดดี้นะครับแม่ อ้าวพี่คอสตูมแมนครับเป็นไงบ้างครับเพื่อนๆแต่งตัวกันเสร็จหรือยังครับเนี่ย น่าจะเสร็จแล้วพี่สบอยหันหลังไปดูสิ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันนะครับว่าเพื่อนๆของคอสตูมแมนนะครับแต่งตัวออกมาแล้วเป็นอย่างไรเราไปดูคนแรกกันก่อนเลยโอ้โห นี่คือ ที โอ ที แอล นะครับ ที โอ ที แอล ที่แต่งชุดลูกเสือนะครับมาเท่มาเลยนะครับ สวัสดีครับ นี่ใครครับเนี่ย โอ้โหพี่กอดออนรถคิวนะครับก็มาในชุดคาวบอยเท่มาเหมือนกันนะครับโอ้โห เป็นไงบ้างครับชุดนี้ อ๋อก็ดูเท่ดีอยู่นะครับพี่ คนต่อไปครับ เอ้ยโอ้โหอะไรครับเนี่ยโอ้โห มาจากเรื่องซอหรือเปล่าครับเนี่ยทำไมกลายเป็นวูดดี้มีอะไรออกมายื่นจากปากครับ
ไอพี่สมบอยอย่าแซวผมมากเลยผมแต่งมาแล้วมันก็เป็นอย่างนี้แหละ
โอ้โห นี่ชิคเก้นโกนนะครับเอาคนต่อไปครับ เฮ้ยอะไรนะหน้าไปไหนเนี่ยโอ้โหมีแต่คอยาว โอ้โห อะไรครับเนี่ยปีปิ้งทอมนะโอ้โหแต่งไปแต่งมากลายเป็นวูดดี้คอยาวกันเลยทีเดียวนะครับโอ้อ่ะคนสุดท้ายกันบ้างครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวนะโอ้โห ยทำไมวูดดี้ตามันตะหลนอย่างนั้น โอ้โหตรงปากนี่เหมือนใส่หน้ากาก face shield เลยฮะโอ้โหอะไรเขาเนี่ยวูดดี้กับฮิวแมนอยด์แรบบิททำไมไกลออกไปอย่างนี้
เอ้ยพี่ผมก็หนักใจเหมือนกันนะแต่พี่คอสตูมแมนก็สั่งให้ใส่ผมก็ต้องใส่
เอาละพวกนายอย่ามัวเสียเวลาเรามาเข้าสู่บทเรียนที่หนึ่งกันเลยบทเรียนที่หนึ่งเกี่ยวกับความรู้เบื้องต้นพื้นฐานเกี่ยวกับลูกเสือเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าพวกนายเนี่ยมีความรู้เบื้องต้นแค่ไหนเอาละครับตอนนี้นะครับพี่คอสตูมแมนนะครับก็กำลังจะเริ่มฝึกเพื่อนๆแล้วนะฮะเดี๋ยวเราไปตามดูกันต่อเลยครับน่าจะสนุกนะครับงานนี้แต่ก่อนอื่นฉันอยากให้พวกนายยืนให้มันชิดกว่านี้กันหน่อยแถวหมด จัดแถวเฮ้ ทำดีมากจัดแถวได้เป็นระเบียบเรียบร้อยดีไหนเช็คชื่อกันหน่อยสิ ลูกเสือ ที โอ ที แอล มาครับลูกเสือกอดรถคิวมาครับลูกเสือชิคเก้นโกส
มาครับ
ลูกเสือปิงทอม
มาครับ
และสุดท้ายโอ้โหนี่เป็นลูกเสืออะไรเนี่ยตาถลนเลยลูกเสือฮิวแมนอยด์และบิด
มาครับ
เอาละเช็คชื่อเสร็จแล้วเราก็กลับไปประจำตำแหน่งเดิมไปได้ครับผมแม่ดูการฝึกแข่งขันนี่นะครับวันนี้โอ้โหท่าทางพี่คอสตูมแมนเราจะตั้งใจมาเป็นพิเศษเลยนะครับเอาละคำถามแรกที่จะถามก็คือคำขวัญของลูกเสือคืออะไรกระต่ายตอบมา
เอ่อคำขวัญเหรอครับเอ่อหากปวดขี้ให้ไปขี้
เฮ้ยโอ้คำขวัญบ้าอะไรบาทเบเบงทอมตอบได้ไหม
เอ่อคำขวัญเหรอครับฉันชอบกินส้มตำไก่ย่าง
เฮ้ยพวกนายมันเป็นบ้าอะไรแค่คำขวัญง่ายๆพวกนี้แกไม่รู้เหรอ
ผมรู้ครับ
อ้าวชิคเก้นโกสรู้ก็ตอบมา
อย่าลืมดื่มนมก่อนนอนทุกวัน
ไม่ถูกโธ่ก่อนเอารถคิวรู้ไหม
ผมผมไม่รู้ครับ
เฮ้ยพวกนายนี่ไม่มีความรู้พื้นฐานกันเลยฉันจะหวังพึ่งใครได้บางเนี่ย ที โอ ที แอล
เสียชีพอย่าเสียสัตว์ครับ
เฮ้ยโอ้ยนี่มันตอบถูกคนเดียวเว้ยเก่งมากโอ้ทุกคนปรบมือให้ ที โอ ที แอล หน่อยเร็ว ที โอ ที แอล ทำได้ดีมากฉันให้นายหนึ่งคะแนนอะไรวะเนี่ยทำไมพวกเราไม่เคยได้ยินคำนี้มาก่อนคำถามต่อไปลูกเสือมีกี่ประเภทฮิวแมนอยด์และบิดตอบ
เอ่อลูกเสือดาวลูกเสือโคร่งลูกเสือกีตาร์ครับ
เฮ้ยฉันหมายถึงลูกเสือที่เรากำลังฝึกอยู่นี่ไม่ใช่เสือแบบนั้นปะโจ
ผมรู้ครับ
อ้าวลูกตอบมาปิ๊งปิ๊งทอม
เสือร้องไห้ครับ
ไอ้เสือร้องไห้มันอาหารโอ้ยพูดมาได้หิวเลยชิคเก้นโกสตอบได้ไหม
เสือเพ่นครับ
โอ้ยเสือเพ่นนั่นมันลายสักยันต์ก่อนเอารถคิว
เอ่อไม่รู้ครับ
เฮ้ยไอ้นี่มันรู้อะไรบ้างไปเนี่ยสุดท้ายความหวังอยู่ที่ ที โอ ที แอล สินะลูกเสือมีสี่ประเภทครับและมีอะไรบ้างมีลูกเสือสำรองลูกเสือสามัญลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่และลูกเสือวิสามัญครับโอ้โห ทำไม ที โอ ที แอล เขาเก่งอย่างนี้เอ้าตบมือ ที โอ ที แอล หน่อยเร็ว ที โอ ที แอล ได้ไปอีกหนึ่งคะแนน
เฮ้ยถามก็ถามแบบนี้ใครจะไปตอบได้เนี่ยไม่รู้ครับถามอะไรก็ไม่รู้ยุ่งยากวุ่นวายไม่อยากจะฝึกแล้วเนี่ย
เฮ้ยเงียบๆหน่อยอย่าคุยกันเสียงดังฉันกำลังสอนอยู่อ้าวคำถามสุดท้ายนะคิดว่าน่าจะง่ายที่สุดแล้ว
เพลงประจำลูกเสือมีเพลงอะไรบ้าง
บอกมาอะไรก็ได้คนละเพลง
เอ่อเพลง Jingle Bell ครับ
เฮ้ย Jingle Bell วันคริสต์มาส
เพลงเลิกคุยทั้งอำเภอครับ
เฮ้ยอำเภออะไรเดี๋ยวก็เป็นข่าว
เออไม่รู้ครับโอ้ยไอ้นี่ไม่ต้องไปหวังพึ่งมันแล้วเด็กก้อนเราคิวเนี่ยไม่รู้แล้วอย่าง
ผมตอบได้ครับเพลงนี้กำลังดังครับผมว่าทุกคนน่าจะเคยได้ฟังเพลงเมาคีล่าสัตว์
เออว่ะได้ยินอยู่ทุกวันทำไมเราลืมเพลงนี้ไปได้วะถูกต้องแล้ว ที โอ ที แอล เก่งมากอ้าวเดี๋ยวเราจะไปจบบทเรียนแรกโดยการฝึกร้องเพลงเมาคีล่าสัตว์กันเริ่มได้เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ คาแชคานคาแชคานนี่พวกเรามาทำบ้าอะไรกันวันนี้นั่นสิชักจะไม่เห็นด้วยแล้วตอบไม่ได้สักคำถามเลยเรา
เฮ้ยหมั่นไส้ ที โอ ที แอล ว่ะพวกเราจัดการไปเลยดีไหมเนี่ย
เป็นความคิดที่ดีนะเอาละเอาละการฝึกวันนี้เนี่ยก็แค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวจะเหนื่อยกันซะก่อนไปทุกคนกลับไปฝึกร้องเพลงเมาคีล่าสัตว์มาให้ได้แล้วพรุ่งนี้มาร้องกันใหม่กลับบ้านก่อนแล้วกลับไปกินส้มตำก่อนหิวข้าวไปแล้ว เฮ้ย นายทำไมตอบคำถามได้อยู่คนเดียววะ
นายทำให้เราขายหน้าฉันไม่ชอบหน้านายเลยวะ
เฮ้ยนอกจากต้องใส่ชุดหน้าอับอายแบบนี้นายยังทำให้พวกเราเสียหน้าอีกเหรอเจ้า ที โอ ที แอล อย่างนี้ก็ต้องโดนลุมตืบสิวะฮ่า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 
เอ๊ะอย่านะครับผมผมแค่ชอบหาความรู้ในอินเทอร์เน็ตเฉยๆนะครับ
เอ้ยนายจะด่าว่าฉันไม่รู้จักหาความรู้อย่างนั้นเหรออย่างนี้ก็ต้องลุมตืบหน่อยแล้วพวกเราจัดการ
อ้าวโอ้ยังไงครับตอนนี้ ที โอ ที แอล นะครับโอ้อยู่ดีนะครับโดนเพื่อนๆลุมอิจฉาและหมั่นไส้นะครับโอ้โห โดนเพื่อนๆลุมจัดการซะอย่างนั้นครับเพียงเพราะว่า ที โอ ที แอล ตอบคำถามได้อยู่คนเดียวนะฮะโอ้น่าสงสาร ที โอ ที แอล จังเลยครับเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างครับเนี่ยโอ้